วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่ผลิตสินค้า Seacret Forest Cream กับเราตั้งแต่วันแรกครับ คุณบินซึงแจ ซึ่งเราอยากจะมาถามคำถามกับเขาว่าทำไมคนที่เป็นสิวอย่างผมเองนะมีประสบการณ์ว่าเมื่อก่อนเป็นสิวหนักมาก แล้วช่วงต้นในการใช้สินค้าตัวนี้เราตั้งใจจะบำรุง ปรากฏว่าช่วงต้นในการใช้สิวขึ้นหนักกว่าเดิม แต่ในที่สุดครับนะตอนนี้ก็คือสิวไม่ได้ขึ้น หลังจากเวลาผ่านไปพอสิวมันหยุดขึ้นแล้วมันก็ไม่ไม่กลับมาเป็นอีก แต่คำถามคือทำไมช่วงต้นมันถึงจำเป็นต้องมีสิวขึ้นมาก่อน เรามาฟังเหตุผลกันครับ
어, 저희가 Seacret Forest Cream을 쓰면서 acne, 여드름이 나온다는 얘기가 나오는데, 그거 같은 경우에는 처음에 이제 저희 크림을 바를 경우에는 피부 깊숙이 천천히 이제 피부를 힐링해주는 기능이 있습니다. 그 힐링 기능을 다시 말하자면은 skin detox랑 비슷하다고 보시면 되세요. 피부 안에 있는 화학적인 좀 chemical 같은 거를 피부 밖으로 표출시켜주는 그런 기능이 있기 때문에 피부, 피부 안쪽부터 천천히 힐링을 해주면서 그게 이제 여드름이나 요런 게 나오게 되는데, 계속 주기적으로 사용하실 경우에는 이제 여드름 후에 더 좋은 피부를, 피부의 결과를 가져가실 수 있습니다.
นี่ก็เป็นคำตอบเดียวกันกับที่ผมเคยได้ฟังเมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ ตอนที่ผมใช้เบื้องต้นช่วงแรกแล้วสิวผมขึ้นหนักกว่าเดิมแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะเราใช้ครีมโรสโกแล้วเนี่ยมันต้องดีขึ้นไม่ใช่หรอ แต่ทำไมช่วงต้นถึงมีสิวขึ้นมา สรุปแล้วก็คือมันอยู่ในช่วงของกระบวนการที่เราเนี่ยผิวหน้าอาจจะมีสารเคมีหรือสะสมสารมายาวนาน แล้วก็เป็นกระบวนการที่มีการดันออกมา ซึ่งคำตอบเคลียร์มาก และในที่สุดวันนี้ผมก็พิสูจน์แล้วว่าตัวครีมโรสโกที่ผมใช้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยก็ทำให้ผมมีผิวหน้าที่เปลี่ยนไปจนถึงวันนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่วันนั้นก็ตอบคำถามด้วยคำตอบแบบนี้นะครับว่าวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะหายในระยะยาวนะครับในผลลัพธ์ที่จะได้จากครีมโรสโกคือการบำรุงในระยะยาวนั่นเองครับ